วันนี้ผมเอารูปปาฏิหาริย์ หลวงพ่อกวยนะครับที่อัด จากฟิล์มลุงกมลครับคือลุงกมลท่านจัดสร้างนะครับ มาให้ชมนะครับมาให้ดูว่ามีปีไหนบ้าง แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็วงการเล่นก็ถือเป็นรุ่นสองนะครับรุ่นสอง ของการอัดนะครับคือรุ่นแรกก็คือปีสี่สามนะครับที่อาจารย์ตัวจัดสร้างก็คือฟิล์มอาจารย์ตัวแกอัดมาคืออันนั้นก็เล่นเป็นรุ่นแรก เล่นหาเป็นรุ่นแรกอันนี้ก็คือเป็นรุ่นสองนะครับ ท่านอัดมาชุดนี้ก็มีปีหกสาม หกสี่ หกห้าอะไรประมาณนี้ครับ ก็มีรุ่น อัดแจกส่วนตัวกับอัดแจกหนังสือนะครับ จะมาแนะนำจะมา ให้ดูว่าเข้าใจง่ายนะว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ก็มาดูนะครับปีหกสามที่ลุงมนท่านแจกอัดแจกส่วนตัวนะครับคือแจกในวาระ ทำบุญ ทำบุญบ้านนะครับก็จะมี หนึ่งนิ้วนี่นะครับนี่หกสามนะครับหกสาม หกสามปีหกสามอยู่อยู่ห้าแรกนี่ครับปีหกสามมีหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วอันนี้หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วแล้วก็มี หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วก็จะมีภาพใหญ่นะครับแต่ว่าจะเอาภาพขนาด ขนาดเล็กคือขนาดห้อยคอมาให้ชมกัน หนึ่งนิ้วเนี่ยก็จะมีขาวดำ มีโทนชมพูนะครับมีสีชมพูแล้วก็มีแบบโทนเหลืองโทนชาหรือโทนซีเปียนะครับที่เขาเรารู้จักกัน หนึ่งจุดห้า นิ้ว จะมีแค่สองสีนะก็คือ ขาวดำกับ ซีเปียอันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า อ่า ตอนนี้มาดูหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วเนี่ยขาวดำเนี่ยสังเกตง่ายๆครับขอบจะเป็นสีขาวนะหนึ่งนิ้วปีหกสามนะ ขอบสีขาวขาวหมดเลย บางคนก็ไปตัดขอบให้เล็กลงแล้วก็เลี่ยมอะไรประมาณนี้ครับก็แล้วแต่คนชอบ รุ่นนี้ก็คือมีเปิดให้ทำบุญที่วัดท่าเสานะครับวัดท่าเสาอยู่ชุดหนึ่งก็ไม่เยอะครับไม่กี่สิบบานแล้วครับที่เหลือก็มา ลุงกมลท่านก็เอามาถวายพระอาจารย์พัฒน์ที่วัดซับลำไยครับ ก็ออกให้ทำบุญเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะครับอาทิตย์ก่อนก็คืออาจารย์พัฒน์ท่านจะปิดแผ่นทองแดงแบบนี้นะครับนี่ปิดแผ่นหลังทองแดง นี่ครับจะต่อโค้ดนี่นี่ ให้ทำบุญอยู่ประมาณสักแปดสิบเก้าสิบบาทนะครับนี่ครับให้ทำบุญ เปิดให้ทำบุญนะครับก็สร้างโรงครัวนะครับแบบนี้นะ ก็มาดูกันต่อ ภาพหนึ่งนิ้วนะครับภาพหนึ่งนิ้วสังเกตง่ายๆคือมีขอบสีขาวด้านหลังปั๊มยันนะครับปั๊มยันอันนี้ มีสองแบบคือยันเล็กผมเรียกว่ายันเล็กนะ กับ ยันใหญ่นี่มีสองแบบเห็นไหมครับยันเล็กกับยันใหญ่ปั๊มคนละตัวกัน ปั๊มยันตัวเนี้ยคือเป็นยันปั๊มตัวตาปั๊มเก่านะตั้งแต่ปีสี่สองนะครับเนี่ย เนี่ย อันนี้ปั๊มจัดสร้างขึ้นมาใหม่ ตาปั๊มนะ สีเนี่ย สีหมึกเนี่ยอืม มันมีทั้งเข้มนะครับมีทั้งเข้ม ก็คือสีน้ำเงินแหละครับมีทั้งเข้มอ่าเข้มเป็นสีกรมท่าเลยนะครับเนี่ยสีเข้มแบบเนี้ยน้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อนมีหมดนะ อ่าก็คือถ้าเป็นหนึ่งนิ้วครับก็จะปั๊มปั๊มหมึกแค่อย่างเดียวนะครับจะไม่ง่ายเลยปั๊มหมึกแค่อย่างเดียวนะปั๊มแบบนี้นะปั๊มสวยงามนะแบบนี้ครับอ่า ปั๊มหมึกแค่อย่างเดียวนะครับปั๊มตาหมึก ตาปั๊มตายางอย่างเดียวนะครับ พอมา หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ก็มีสองแบบก็คือขาวดำกับ สีเปียนะครับขาวดำเป็นยังไงนี่ครับ ขาวดำ นี่ขาวดำ เห็นไหมครับ สังเกตง่ายปีหก หก หกสามเนี่ยขอบจะเป็นสีดำๆเนี่ยขอบดำเนี่ยเห็นไหมขอบดำจะชัด นะครับขอบดำจะชัดนี่ครับ มาดูตาปั๊ม ปลาปั๊มเนี่ยจะเป็นสองตัวเหมือนกันครับปั๊มยันเล็กยันใหญ่แต่ว่า หนึ่งจุดห้าเนี่ยจะมียันนูนปั๊มนูนเพิ่มขึ้นมาด้วยทุกบานนะครับ ปั๊มนูนขึ้นมาทุกบานครับเป็นสองตาปั๊มคือปั๊มนูนกับปั๊มหมึกเออ เดี๋ยวดูสีสีเปีย สีเปียเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นนูนไหมครับนี่ยันนูนเนี่ยถ้ามองแบบนี้จะเห็นชัดเลยนี่ นี่อันนี้เป็นยันใหญ่เห็นไหมครับยันใหญ่ หมึกนะครับตัวปั๊มหมึกนี่เป็นยันใหญ่ยันเก่า อ่าแล้วก็มีปั๊มนูนอ่าอันนี้คือปีหกสามนะครับ ปีสองห้าหกสามครับจัดสร้างก็เก้าร้อยกว่าบานเกือบพันบานนะครับรวมทั้ง บานห้ามันจะมีห้านิ้วห้านิ้วอ่าสิบนิ้วแล้วก็ บานใหญ่เลยก็คือน่าจะสามสิบนิ้วนะ อืม แล้วก็อันนี้ครับปีหกสามอ่ะก็ลุงกมลเอามามาถวายวัดซับลำไยก็ ทำแบบนี้ด้วยปิดแผ่น นี่ครับประมาณนี้ครับเพื่อออกให้ทำบุญก็หมดแล้วล่ะเต็มแล้วล่ะก็คือได้เงินจำนวนหนึ่งไปทำโรงทานอ่ะไม่ใช่โรงทานโรงครัวครับที่วัดซับลำไยนะครับเออก็เปิดทำบุญไป เออทีนี้มา อันนี้คือชุดแรกนะชุดแรกก็คือรุ่น อ่าอัดอัดแจกงานบุญนะครับทำบุญ อัดแจกส่วนตัวแล้วก็งานบุญบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ครับ อันนี้คือรุ่นแจกหนังสือสองอันนี้นะอ่าดูดูตามผมนะครับแจกหนังสือ เออ ก็อัดอัดช่วงเวลาช่วงแค่ผ่านมานะแค่ปีเดียวนะครับก็ปีหก หกสี่ หกห้าอันนี้รุ่น รุ่นแจกหนังสือคือรุ่นตาหนังสือตามรอยหลวงพ่อกวยนะครับที่ลุงมนท่านจัดสร้างท่านก็ใครจองเนี่ยท่านจะให้ให้รูปแบบนี้ครับเออก็มีหลายขนาดครับมีเอ่อห้านิ้วเจ็ดนิ้วสิบเอ็ดนิ้วอะไรประมาณนี้ครับมีมี ทีเนี้ย คือรูปอ่า อันนี้ซีเปียอ่ารูปปีหกสี่ที่เป็นเป็นเป็นหกสี่นะครับนะเป็นหกสี่เขาจะจะทำต่อเนื่องกันปีหกสี่นี่ บางรูปปั๊มสองตาครับก็คือมีหมึก หมึก จะเป็นหมึกสีแดงครับรุ่นแจกหนังสือเป็นหมึกสีแดงเอ่อจะมีปั๊มปั๊มหมึก อ่าแล้วก็มีปั๊มนูนก็มีครับปั๊มนูนแบบตาเดียวกันนี่แหละตัวปั๊มนูนนะครับตาเดียวกันแต่รุ่นแจกหนังสือจะเป็นสีสีแดงเท่านั้นนะครับถ้าเป็นสีแดงก็คือรุ่นแจกหนังสือครับ รุ่นแจกหนังสือปีหกสี่หกห้านี่นี่ขาวดำปีหกห้า ก็ทำทำต่อเนื่องกันมาครับทำในช่วงเวลาเดียวกันครับรุ่นแจกหนังสือ ครับขาวดำเห็นไหมอ่า นี่ กระดาษก็เหมือนกันครับกระดาษก็เหมือนกันกระดาษใช้กระดาษ อี พี เหมือนกันนี่เห็นไหมครับปั๊มยันแดงบางทีก็ยันเนี่ยปั๊มมีปั๊มสองสองตาปั๊มสามตาปั๊มก็มีนะครับอ่าแล้วก็มีปั๊มปั๊มยันเสือเสือเพ่นนะครับอันนั้นจะเล่นกันแพงเล่นหากันแพงอ่า แบบนี้สร้างไม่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 มากครับสร้างแค่แจกตามจำนวนหนังสือที่ที่จะสร้างนะครับเออ อันนี้ก็แบบเข้าใจง่ายๆนะครับเออเข้าใจง่ายว่ารุ่นเนี่ยจะสร้างปีหกสามเนี่ยห้า ห้าบาทเนี่ยหกสามมีหนึ่งนิ้วอ่ามี หนึ่งจุดห้า นิ้ว อันนี้ก็ยังยังไม่รวมอ่ารุ่นอ่า อ่าขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่คือคือโปสการ์ดเนี่ยห้านิ้วเนี่ยสิบเอ็ดนิ้วประมาณนี้ครับขนาดบูชาแต่เรามาแนะนำก่อนว่าอ่าขนาดห้อยคอประมาณนี้ปีหกสามประมาณหกสี่หกห้ารุ่นแจกหนังสือนะครับนี่ครับเออ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วเหมือนกันยัน ถ้าเป็นแจกหนังสือก็คือเป็นสีแดงครับ รุ่นเอ่อรุ่นออกอัดทำบุญก็เอ่อเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับจะต่างต่างกัน อ่าจะต่างกันอ่าอัดคนละล้าน ภาพจะไม่เหมือนกันครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมครับตาปั๊มตาเดียวกันแต่ใช้หมึกคนละอย่าง หมึกก็สีน้ำเงินอย่างที่บอกครับ เข้มบ้างอ่อนบ้างบางทีมองเป็นสีดำเลยก็มีไม่ใช่สีดำครับเป็นสีที่น้ำเงินเข้มๆจัดๆนะครับ เข้มๆจัดๆเออ ก็วิธี การดูเก๊แท้นะครับของแท้ของเก๊ที่ผม ผมชี้จุดเนี่ยอยู่ในกลุ่มก็มีนะใน YouTube ก็มีนะครับเข้าไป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 ค้นหาดูเรียนรู้ก็ได้นะครับ ของเก๊ทำไม่เหมือนนะครับ ทำไม่เหมือนแต่ระวังนะครับคือคนที่ไม่เคยเห็นก็โดนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็มันเป็นเป็นงานปริ้นนะครับงานอัดเนี่ยการการสกรีนการสแกนครับ คือมันทำได้คือถ้าไม่เคยเห็นของแท้เนี่ยก็โดนเหมือนกันครับ จะเช่าหาก็เช่าหาจาก คนที่เชื่อถือได้นะครับประมาณนี้ครับคืออย่าไปเช่าตาม ตาม สนามตามอะไรครับ คือเยอะมากของปลอมเยอะมากคนส่งมาถามผมเยอะมากครับจะเช่าหาก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าภาพพวกนี้เขาไม่ได้อัดเยอะครับ ไม่ได้อัดเยอะหลายคนก็ถามว่าทำไมไม่อัดเยอะๆครับเขาอัดแจกครับเขาอัดแจกแจกเป็นวาระที่ว่าไม่ได้อัดมาออกมา จำหน่ายนะครับเขาอัดแจกเช่นรุ่นนี้ก็ใครทำบุญ แจกสกุลทำบุญบ้านเขาก็อัดนิดหน่อยครับเพราะเป็นฟิล์มส่วนตัวของเขา แบบรุ่นแจกหนังสือเนี่ยครับเขาก็อัดแค่จำนวนหนังสือครับไม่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  เป็นของสมนาคุณไปครับประมาณนี้ครับ วิธีการดูผมลงไว้หมดแล้วในในกลุ่มของรูปปาฏิหาริย์ใน YouTube หรือเฟซส่วนตัวผมผมก็ลงไว้นะครับ ก็เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าใครอยากได้ อยากศึกษาก็ทักมานะครับแต่ว่าคลิปเนี้ย ผมว่าหลายคนเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ วิธีการดูเก๊แท้ผมลงไว้ในกลุ่มเข้าไปศึกษาเพิ่มได้ไม่เข้าใจอะไรทักมาถามได้ครับ ขอบคุณมากๆครับ